ดวงความรักตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดบ่วงรักมัดตึงตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดเป็นผลกับทั้งสี่ราศีใดบ้างนะครับเรามาดูคำทำนายครับว่าพลังงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักอยากจะบอกอะไรคุณกับทั้งสี่ราศีว่าดวงชะตาของคุณทำไมถึงยังตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เรามาดูคำทำนายครับ ดวงชะตาของทั้งสี่ราศีนี้เองเนี่ยเป็นสี่ราศีที่จัดอยู่ในโหมดของการลืมไม่ได้ตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดนะครับชีวิตยังวนเวียนเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงกับความสัมพันธ์ครั้งเก่านะครับหรือบางท่านนะครับในทั้งสี่ราศีนี้เองเนี่ยยังรอแฟนเก่ายังรอคนคุยเก่านะครับตัดใจจากเขาไม่ได้นะครับเหมือนเขาเป็นน้ำหล่อเลี้ยงใจนะครับแม้นเขาจะไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ไปแล้วตัวคุณยังอยู่ที่เดิมครับทั้งสี่ราศีนี้เรามาดูคำทำนายครับลำดับที่หนึ่งนะครับต้องยกให้กับชาวราศีมีนครับเพราะชาวราศีมีนเองเนี่ยเป็นคนที่ผูกพันทางใจมากๆนะครับชีวิตยังเหมือนวนเวียนนะครับอยู่กับความรักครั้งเก่าเหมือนเขาเองเนี่ยเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงชโลมจิตใจนะครับนะครับรวมถึงภาวะความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกมาจากความรักหรือว่าหนีจากความรักนี้พ้นได้นะครับด้วยความที่มีดาวเสาร์นะครับเข้ามาหนุนดวงชะตาอยู่ทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยเป็นเรื่องของความอดทนนะครับอดทนต่อความรักอดทนต่อความสัมพันธ์นะครับรวมถึงดาวพฤหัสเองเนี่ยก็ทำให้คุณเนี่ยกระจ่างแจ้งกับเรื่องของความรู้สึกนะครับหรือว่าเห็นทางสว่างสำหรับชีวิตแต่ก็ไม่สามารถที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้นะครับต่อให้เจ็บแค่ไหนใจก็ยังรู้สึกว่าทนได้อยู่นะครับต้องยกให้กับชาวราศีมีนโดยตรงเลยครับแปลว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดนะครับยังรอเขาอยู่ยังคิดถึงเขาอยู่นะครับเหมือนเขาเป็นน้ำชโลมจิตใจนะครับทำให้คุณมีความสุขไปแบบวันต่อวันต้องบอกเลยว่าชาวราศีมีนเป็นชาวราศีที่จัดอยู่ในโหมดของความลืมยากตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดเป็นลำดับที่หนึ่งครับลำดับที่สองคือชาวราศีมังกรคู่ชีวิตคือลมหายใจวนเวียนกลับไปกลับมาเรามาดูคำทำนายครับว่าเพราะอะไรทำไมชาวมังกรเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งเก่านี้ได้นะครับต้องบอกเลยว่าชาวราศีมังกรนี่เองเนี่ยเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของความรักนะครับเพราะว่ามีแรงดึงดูดที่จะทำให้กลับไปหาคนเก่าเพราะตัวชาวราศีมังกรเป็นชาวราศีที่ใจอ่อนนะครับแม้จะจัดอยู่ในโหมดของชาวมังกรก็ตามนะครับเพราะมีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงภายนอกเท่านั้นนะครับแต่ภายในใจเองแล้วเนี่ยบอกเลยว่าบอบบางมากๆอ่อนไหวมากๆนะครับเยือกเย็นมากๆเลยอยู่วนเวียนกับเรื่องของการให้อภัยให้อภัยเพราะคิดว่าเขาจะดีขึ้นให้อภัยเพราะสงสารในความเป็นเขานะครับหรือว่าให้อภัยเพราะรู้สึกว่าเขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้แบบนั้นแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใครได้นะครับเขาเองก็จะไม่ยอมเปลี่ยนในความเป็นเขาถึงบอกว่าตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดครับจัดอยู่ในโหมดลำดับที่สองของชาวราศีมังกรนะครับประจำราศีแบบไทยต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดอย่างแท้จริงเพราะวนเวียนอยู่กับการให้อภัยนะครับแล้วก็คิดว่าเขาจะดีขึ้นทั้งหมดเลยครับ ราศีที่สามนะครับก็คือชาวราศีพฤษภครับลุ่มหลงจนถอนตัวไม่ขึ้นรักฝังลึกถึงจิตวิญญาณนะครับต้องบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภนี้เองเนี่ยเป็นชาวธาตุที่มักจะเจอความรักที่ไม่สมหวังครับจัดอยู่ในโหมดของการตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดแม้ตัวคุณเองเนี่ยจะมีความรักที่น้อยก็ตามหรือมีแฟนมีคนคุยมีคนรักที่น้อยก็ตามแต่ก็ไม่สามารถที่จะสะอาดตัดขาดจากความสัมพันธ์ได้นะครับยังคอยวนเวียนอยู่กับความรักครั้งเก่าหรือแฟนเก่าหรือคนในความสัมพันธ์เก่าเนี่ยยังคอยวนเวียนอยู่ในดวงชะตาต้องบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภนี้เองเนี่ยเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักนะแต่ก็ไม่สามารถออกมาจากความสัมพันธ์ได้นะครับเพราะตัวเองเนี่ยก็มีความผูกพันนะครับรักเหมือนจิตวิญญาณนะครับรักใครแล้วก็จะเป็นคนที่ลืมยากนะครับหรือรักฝังลึกแบบนั้นนะครับเลยทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยจัดอยู่ในโหมดของความลืมยากนะครับตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดรักฝังลึกรักถึงจิตวิญญาณแบบนั้นนะครับเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยผูกพันนะครับกับคนรักเก่าผูกพันกับความสัมพันธ์เมื่อได้รักใครแล้วก็จะเป็นชาวราศีที่ลืมยากมากๆจัดอยู่ในโหมดลำดับที่สามของชาวราศีพฤษภครับลำดับที่สี่นะครับคือชาวราศีเมษครับต้องบอกเลยว่าชาวราศีเมษนี่เองเนี่ยก็จัดอยู่ในโหมดของความรักที่มีปัญหาเช่นกันครับคือตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดนะครับเพราะตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีบ่วงกรรมนะครับกับเรื่องของความรักนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องชดใช้ตลอดเวลานะครับอะไรที่ทำผิดต่อเขาหรือเขาทำผิดต่อเราเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเขาต้องชดใช้ให้ฉันนะครับหรือฉันต้องชดใช้ให้เขาอยู่แบบนั้นนะครับเลยทำให้ความรู้สึกกับเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยไม่สามารถลบออกจากใจไปได้นะครับรวมถึงภาวะความรู้สึกเนี่ยก็ไม่สามารถตัดออกจากใจไปได้เป็นเหมือนกาวที่คอยยึดติดตัวเขาและตัวเราไว้ด้วยกันตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จัดอยู่ในโหมดของความรักที่มีปัญหาด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีเมษนะครับแม้ชาวราศีเมษเนี่ยจะจัดอยู่ในโหมดของชาวธาตุไฟนะครับมีความรุนแรงนะครับมีความเร่าร้อนและความเร่งรีบก็ตามนะครับแม้กระทั่งปีนี้นะครับในปีสองห้าหกเก้านี้เองเนี่ยจะเป็นดวงชะตาที่ประสบความสำเร็จกับเรื่องความรักแต่ก็มีรักครั้งเก่าที่ตัวคุณเองก็ลืมไม่ได้ตัดไม่ขาดอยู่ครับทั้งสี่ราศีนี้เองเนี่ยเป็นดวงชะตาแห่งการตัดไม่ได้เลิกไม่ขาดมีบ่วงความรักที่ยึดมั่นติดพันซึ่งกันและกันอยู่นะครับชโลมจิตใจเป็นจิตวิญญาณนะครับกับทั้งสี่ราศีนี้ครับ